รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่
สนับสนุนโดยนักเก็ตไก่ CP ยอดขายอันดับหนึ่งรสชาติใหม่ double cheese และ spicy สวัสดีครับผมเอภัทรบุตรเขียนกูลนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับรายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงแค่คุณเขียนและส่งมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับเดินทางมาที่แจ้งวัฒนะแยก10ครับเพื่อมาพบกับแม่ค้าขายกล้วยแขกซึ่งคนแถวนั้นนะครับเรียกว่าคุณยายเจ๋อซึ่งคุณยายเจ๋อเนี่ยอยู่กับหลานเสาหลักในการเลี้ยงดูครอบครัวก็ตกมาอยู่ที่คุณยายเจ๋อนะครับด้วยอาชีพขายกล้วยแขกนี่แหละครับคุณยายเจ๋อต้องตื่นตั้งแต่เช้ามืดเพื่อที่จะเตรียมของนะครับก็ออกไปขายตั้งแต่7 โมงเช้ากลับมาถึงบ้าน 4-5 โมงเย็นถ้าขายของหมดนะครับก็จะได้กำไรเพียง200 กว่าบาทเท่านั้นแต่ส่วนใหญ่ก็คือขายไม่หมดกู้หนี้ยืมสินมาครับเพราะว่ารายได้ที่มีมันไม่เพียงพอนะครับไหนจะค่าลงทุนซื้อของไหนจะค่าให้หลานไปโรงเรียนรวมถึงค่าเช่าบ้านด้วยคุณยายเรียกได้ว่าลำบากมากๆแต่คุณยายเจ๋อก็ยังยิ้มสู้ครับวันนี้มาติดตามเรื่องราวของแม่ค้าขายกล้วยแขกอารมณ์ดีคุณละเอียดศรีแสงหรือคุณยายเจ๋อท่านนี้ได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับซึ่งตอนนี้ครับเรากำลังเดินทางครับไปที่ร้านของคุณยายเจ๋อกันใกล้ถึงยังครับพี่ตั้น
ใกล้แล้วครับ
นี่นะครับคุณยายบอกว่าคุณยายเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับเซเว่นตรงแจ้งวัฒนะแยก10นะครับ ด้านหน้าตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าถึงเซเว่นแล้วเดี๋ยวสังเกตตรงข้ามแล้วก็จะมีร้านกล้วยแขกอยู่
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมา
ค่ะอร่อยอร่อยนะคะ
สวัสดีครับ
โอ้ย
สวัสดีครับคุณยายเจ๋อใช่ไหมที่ขายกล้วยทอด
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผมเอนะครับมาจากรายการขอเพียงแค่เขียนมา
โอ้โห ดีใจ
The Mailbox ครับ
ค่ะดีใจจังเลยที่ดูตัวจริงนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ดีใจใช่ไหมครับ
ดีใจมากเลยค่ะทานกล้วยกันไหมคะลองชิมดูก่อนสิคะ
ครับผมไหนมีอะไรยังไงบ้าง
มีมันค่ะมันทอดกล้วยทอดค่ะ
ราคาขายยังไง
เริ่มต้น20 บาท
เริ่มต้น20 บาท
แล้วก็30ลูกค้า
ผมจะสั่ง100ก็ได้
ได้ค่ะ
แต่ว่าเริ่มต้นแค่20 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
อร่อยไหมเอาจริง
อร่อยค่ะรับรอง
อร่อยใช่ไหมครับ
ค่ะคุณเอ
ถ้างั้นแค่พูดว่าอร่อยผมคงไม่เชื่อผมต้องลองชิม
ค่ะคุณชิมได้เลยได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ได้ไหมครับยายเจ๋อ โอเคถ้างั้นผม 20 บาท1ชุดครับโหหน้าตาน่าทานนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะรับรองค่ะ แป้งแห้งนะคะคุณเอ
อันนี้ร้อนๆเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
รับรองค่ะ ไม่มีการที่ว่าจะอมน้ำมันนะคะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมเลยตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับน่าทานมาก
ค่ะ ค่ะ
อร่อยมาก
โอ้ยจริงหรือเปล่าคะ
จริงครับอันนี้ confirm เลย
ขอบคุณมากคุณเอ
มันของยายเจ๋อเนี่ยไม่มีน้ำมันแบบที่มันรู้สึกว่ามันมันเกินไปเลยครับแห้งนะครับ
ค่ะ ค่ะแห้งค่ะค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญกรอบ
ค่ะ
อร่อยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผมขอลองชิมกล้วย
เอาเลยค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นกล้วยอะไรครับเนี่ย
กล้วยน้ำว้าค่ะ
กล้วยน้ำว้าหวานข้างในแล้วก็พอมาทอดปุ๊บแบบปกติก็อย่างที่บอกครับเขาจะอมน้ำมันแต่ของยายเจ๋อไม่อมน้ำมันเลย
ใช่ ค่ะ
ขายมานานแล้วนะ พี่ชอบซื้อมันทอดกรอบ น้ำมันมันไม่ดำ แล้วก็รสชาติอร่อยถูกปากพี่
ผมสังเกตเห็นน้ำมันตรงนู้น
ค่ะ
น้ำมันใสมาก
ค่ะ
อันนี้น้ำมันเปลี่ยนทุกวันไหมครับ
เปลี่ยนทุกวันเลยค่ะ
ปกติผมถามจริงเวลาขายเนี่ยถ้า 20 บาทนี่กี่ชิ้นครับ
ก็ 8 ชิ้นค่ะ
8 ชิ้นนี่คือเราจะรวมก็ได้เป็นมันก็ได้กล้วยก็ได้
ใช่ใช่ค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่บางทีเจอก็แถมไปมั่งใช่เป็นคนที่ชอบแถมด้วย
เท่านั้น
แกก็นิสัยดีค่ะ แกก็แถมให้อะไรให้ตลอด แกก็ทำอร่อยนะคะ พูดถึงแกจะแบบดูร้านแบบธรรมดาบ้านๆ แกก็ถามว่าก็อร่อย ของแกก็จะกรอบอะค่ะ รสชาติมันเข้มข้นนะคะ ไม่อมน้ำมันก็คือทานได้อะค่ะ ก็จะทานบ่อยช่วงถ้าเกิดแกมาขายก็จะซื้อประจำอะค่ะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท CP Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไป
ขายหมดอย่างเงี้ยครับยายเจ๋อได้กำไรเท่าไหร่
กำไรก็มันไม่แน่ค่ะ เพราะว่ามันถ้าขายหมดเนี่ยมันก็พอได้300แต่นี่ต้องรอวันเดียวมันขายไม่ได้ มันก็ต้องรอ2 วัน3 วันขายของที่ซื้อมาแล้วอย่างเผือกมันอะไรพวกเนี้ยมันยังอยู่ก็ต้องเอามาขายใหม่อย่างเงี้ยคือว่าทบกันไปอย่างเงี้ย
ครับ ซึ่งขายหมดแล้วเนี่ยก็ได้กำไรต่อวันเพียง200 กว่าบาทเท่านั้น
ใช่ มันได้แค่นั้นนะประมาณน่ะ200 300แค่นั้นน่ะ ถ้าฝนมันไม่ตกนะก็ พอเอาตัวรอดได้ฝนตกมายายเจ๋อก็ขายจะไม่ได้เลยก็ขาดทุนอีก
ขาดทุนเลยถ้าเกิดว่าฝนตก
ใช่ ถ้าฉันติดลบขึ้นมา ฉันไม่มีเงินมาหมุนเวียน ฉันก็เอาเงินไอ้บางมันอีกแหละ
เงินกู้
ค่ะ
อ้าว
ส่งรายวันเขา
ส่งรายวันแล้วตอนนี้ก็มีติดรายวันอยู่ไหมครับ
ใช่ มีค่ะ เดี๋ยวพอตกทุ่มหนึ่งมันก็มาเก็บเงินแล้ว
ติดรายวันอยู่เท่าไหร่ฮะ
ของเขาน่ะมัน6,000ส่งวันละ200
วันละ200แต่ยายเจ๋อบอกว่ายายเจ๋อขายได้กำไรเนี่ยวันละ
ใช่ ใช่
200แถมวันไหนฝนตกขายไม่ดีติดลบอีก
ไม่มีให้เขาไง
อ้าวแล้วทำยังไงอ่ะ
ก็ติดไปก่อน บางจะเพิ่งเก็บนะ ขายดีวันลุกขึ้นต่อไป เราค่อยว่ากัน
และอย่างนี้เมื่อไหร่มันจะปลดหนี้ สักทีครับแบบนี้
<laughs> มันปลดไม่ได้ <laughs> เวลายายเจ๋อไม่มียายเจ๋อก็ดึงจากเขาอ่ะ
วนลูปอยู่อย่างนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็มาให้หลานไปโรงเรียนมั่งนะคะ ก็แบ่งเอาทางนี้ไปทิ่มทางนั้น เอาทางนั้นมาทิ่มทางนี้อะไรอย่างเงี้ย
คุณยายก็ขายของเลี้ยงดูแลหลานมาตลอดเลย คุณพ่อคุณแม่หนูเสียแล้วค่ะ ยายเลี้ยงหนูได้ตอนขวบกว่าๆค่ะ ก็ช่วยยายเข็นรถขายของค่ะ หลังๆคุณยายก็จะเป็นลมบ่อยหน่อยค่ะ เพราะว่ายายเขาทำงานหนักขายของก็สงสารยายค่ะ
ก็มันก็ล่ำเล่ล่ำร่อนไปเรื่อยอย่างนี้เนี่ยก็หากินทั่วแต่ฟาร์มมันลำบากมากนะเจอเนี่ยโอ้โหทุกอย่างสักกระเบือนี่เรือรบเนี่ยทำทุกอย่างหาเงินกิน <laughs> เข้าปากเข้าท้องเลี้ยงหลาน
เพราะว่ายายเจ๋อทีก็ดึงข้างบ้านนะเซ็นข้าวเซ็นกับข้าวอะไรของยาย เซ็นเจ้าของบ้านอ่ะ ก็เซ็นเข้าไว้ปลากระป๋องน้ำมันน้ำตาลอะไรก็ว่าไป เอามากิน วันไหนพอมีเงินดีก็ให้เข้าไป200 300นี่เขาไม่ว่าเจ้าของบ้านไม่ว่า
แบบนี้ก็
ค่ะ
วนอยู่อย่างนี้แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งยายเจ๋อป่วยไม่สบายขายของไม่ได้
ค่ะ ใช่ ใช่
ทำยังไงอะครับ
ถ้าเกิดทำไม่ไหวนะยายเจ๋อก็จะหยุดวันหนึ่งพอแข็งแรงดีปั๊บยายเจ๋อก็จะมาตั้งเป้าขายใหม่อีกอย่างเงี้ย
แต่ว่ายอดเงินที่เราติดเขาไว้มันก็ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
เจ้าของบ้านที่เจ๋อเช่าบ้านอยู่เนี่ยเขาไม่คิดดอกบางเนี่ยถ้าเราไม่ส่งมันก็คิดดอก
เขาก็อยู่อย่างเงี้ยขึ้นขึ้นดอนดอนเงี้ยมีมั่งไม่มีมั่งเขาก็ยิ้มก็ให้เขาแต่เขาก็มีมาให้ช้าหน่อยเร็วหน่อยก็ให้เราก็สงสารน่ะก็คนไม่มีอ่ะหนูเราก็ต้องช่วยเหลือกันน่ะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันน่ะ
แกจะเข็นมาขายข้างหน้าเซเว่นประจำนะคะอันนี้แกไม่มีกล้วยก็ให้มาเอาก่อน แล้วก็เย็นค่อยจ่ายเงิน บางวันเย็นไม่พอจ่ายให้ติดไปก่อน ทิ้งวี20ก็จะเอาแก15 25ก็จะเอาแก20เห็นแกทุกวันก็สงสารแกทิ้งมีอะไรก็แบ่งให้แก
ชีวิตมันเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะมันไม่มีต้นทุนที่ว่าเงินอยู่เลยค่ะต้องเป็นหนี้เป็นสินเขาตลอด ที่จะผ่านๆมาก็ทำให้นู่น ขาย ล้มล้มลุกคุกคาน ก็เป็นหนี้เป็นสินเขาเหมือนเดิมน่ะ
แสดงว่าก่อนจะมาขายกล้วยทอดมันทอดเนี่ยยายเจ๋อขายอย่างอื่นมาก่อน
ใช่ ขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง แล้วก็มาขายส้มตำไก่ย่างปลาดุกย่าง มันก็ขายไม่ดี คนข้างบ้านเนี่ยเขาเคยขายกล้วยทอดอยู่ ฉันก็เลยเอาวิชาการของเขาเนี่ยที่เขาขายอยู่เนี่ย เอามาทอดกล้วยขาย เพราะว่าไม่มีใครขายไงคุณเอ
ครับ
แต่ว่ามันก็พอไปได้เป็นบางวัน
เมื่อก่อนจะขายพวกส้มตำพวกอะไรเนี่ยก็จะขาดทุนแกก็ลองเปลี่ยนมาขายกล้วยทอดอะไรก็แนะนำให้แกขายหลายอย่างแต่ทุนแกไม่ค่อยมี <laughs> วันไหนขายไม่ได้ก็ช่วยอุดหนุนแกมั่ง
ผ่านมาก็ซื้อครับก็มันกล้วยอะไรเงี้ยฮะรสชาติแกอร่อยแล้วก็ขายถูกด้วยครับอร่อยครับอร่อยรสชาติแบบคนโบราณทำอะครับ
อร่อยหวานหอมซื้อบ่อยครับกล้วยครับวันหนึ่ง20 บาทก็20 บาท30 บาท
ก็ยายเจ๋อมาขายตั้งแต่ตี 5ค่ะ บางทีก็เลิกประมาณทุ่ม2ทุ่มเลยค่ะ แกขยันมากแล้วแกก็แบบสู้ชีวิตค่ะ แกบอกถ้าเกิดแกปลดหนี้ได้แกก็สบายกว่านี้บางทีแกก็ไม่สบายอะไรเงี้ยค่ะ แกก็มาขายทุกวันนะคะ
ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าเราขายไปเราทำไปก็เป็นหนี้อยู่ดี
ค่ะ
อะไรถึงทำให้ยายเจ๋อสู้ล่ะครับ
ยายเจิมมีหลานอยู่นะคะ ก็พ่อแม่มันก็ตายแล้วเนี่ยที่ยายเจ๋อต้องดูแลหลานไปโรงเรียนมั่งอะไรมั่งเนี่ยนะถ้าเจ๋อไม่สู้นะหลานที่มันอยู่มันก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก็มียายเจ๋อคนที่ต้องรับผิดชอบ เหนื่อยแสนที่จะเหนื่อยยายเจ๋อก็ทนเพื่อหลาน เพื่อให้เขาโตไปวันข้างหน้า ช่วยเหลือตัวเองได้
หนูรักยายนะคะ อยากช่วยงานยาย ช่วยยายขายของ ถึงหนูจะไม่เก่ง หนูไม่ได้ดั่งใจยาย หนูก็รักยายนะคะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอด
ยายเจ๋อครับเมื่อกี้เราก็ขายกล้วยทอดมันทอด
ค่ะ
หมดเลย
หมดเลยค่ะ
นี่ยังโชคดีนะที่ขายหมดเพราะว่าเมื่อกี้ยายเจ๋อเกือบจะเป็นลมนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นวันนี้วันที่ขายดีจริงๆค่ะ
สุขภาพเป็นยังไงบ้างครับมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรบ้าง
หัวใจเบาหวานความดันสูงค่ะ
หลายโรครุมเร้าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เป็นไงครับได้กำไรมาเท่าไหร่ยังไงบ้างวันนี้ขายได้เท่าไหร่
เอ๊ะกำไรเดี๋ยวยายเจ๋อขอพิสูจน์หน่อยได้ไหมคะ
อ่ะ พิสูจน์เลยครับ800กว่าบาทนี่คือขายหมด
ค่ะ คือขายหมดค่ะ
ยายเจ๋อลงทุนไปเท่าไหร่เนี่ย
ตก700ค่ะ
700 บาท
ใช่
700 บาทก็แสดงว่าจะเหลือกำไร100กว่าบาทเท่านั้น
จริงค่ะเพราะวันทีมันมีเงินยอดเท่านี้นะยายเจ๋อก็ไปตลาดค่ามอเตอร์ไซค์30มา25อ่ะคุณขา
เหลือกำไร100กว่าบาทแหละวันนี้แต่ยายเจ๋อบอกว่ายังมีหนี้รายวันที่ต้องจ่าย
อ่า ใช่
200จะต้องจ่ายให้รายวันของบังแล้วเนี่ยยังมีอื่นๆอีกไหมครับที่ต้องจ่ายมีกี่เจ้านอกจากบัง
มีสองเจ้า
2 เจ้ารวมบังด้วยเป็น3เจ้าถูกต้องไหมฮะ
ใช่ใช่
ตอนนี้คือมีหนี้ที่ต้องจ่ายเนี่ย3เจ้า
ใช่
แล้วไหนจะค่าเช่าบ้านค่าเช่าห้องตรงนี้เท่าไหร่ต่อเดือน
2,200
รวมค่าน้ำค่าไฟแล้ว
ใช่
แล้วก็ยังมีค่าที่หลานจะต้องไปโรงเรียนค่ารถหลานค่ากินขนมอะไรอีกต้องมีให้ไปโรงเรียนด้วยใช่ไหมครับเท่าไหร่ครับ
ถ้ามีนะคะถ้ามียายเจ๋อก็จะให้หลานไป แต่ถ้าไม่มียายเจ๋อก็ไม่ได้ให้ไปแถมหยุดโรงเรียนอีกต่างหาก
เอาแล้วเวลาให้ไปนี้ให้ไปเท่าไหร่ฮะต่อวัน
40 บาทจะให้ไป
ถ้าหลานๆไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าคุณยายไม่ได้ให้เงินไปแล้วเงี้ยเด็กๆต้องขาดเรียนอย่างนี้ทำไงครับ
โทรไปบอกครูนะคะครูเขารับทราบดีว่ามันเป็นอย่างนี้พอมันไปอีกวันหนึ่งอาจจะเจอมีสมมุติว่าพรุ่งนี้ยายเจอมีค่ารถค่าลาไปยายเจอให้ไปเขาก็ไปซ่อมครูก็ให้ไปทำซ่อมค่ะ
ครับก็เหมือนไปส่งกันบ้านย้อนหลัง
ใช่ใช่
แล้วน้องน้ำหวานเนี่ยขาดเรียนบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะบ่อยบ่อย
อยู่ชั้นม.3 ค่ะ การเรียนก็พอได้ค่ะ ถึงแม้จะขาดเรียนบ่อย เพราะว่าบางทียายเขาก็ไม่มีเงินให้ไปโรงเรียนค่ะ หยุดบ่อยค่ะ หนูกะว่าหนูจะไม่เรียนต่อก็จะหางานทำแล้วค่ะ ช่วยยายหางานทำค่ะ ก็เคยค่ะ หนูหางานทำเป็นรปภ.ฟ้าไทม์ค่ะ ก็แบ่งเงินให้ยายด้วยค่ะ
ยายเจอแล้วจริงๆนะไม่อยากให้มันหยุดหรอกหลานน่ะอนาคตมันแต่ทีนี้ว่าบางทีบางครั้งนะรายจ่ายเกินตัวยายเจอนี่หาซุกหน้าซุกหลังมันถึงมันเป็นเบี้ยหัวแตกอย่างนี้ไง
คุณยายครับแล้วคุณยายต้องแบกรับภาระคนเดียวเหรอครับ
ค่ะ
ลูกๆหรือว่าสามีคุณยายไปไหน
เขาเสียชีวิตหมดแล้วค่ะและลูกก็เสียชีวิตไป2 คน
คุณยายมีลูกกี่คน
3 คนค่ะ
เสียชีวิต2คนและอีก 1คนล่ะครับ
ใช่ อีก1 คนเขาก็อยู่กับเมียเขา
ก็คือเขาก็ไปมีภาระของเขา
ใช่มีภาระของเขา
ตอนนี้ภาระทั้งหมดก็เลยตกมาอยู่ที่คุณยาย
ใช่ค่ะ
แล้วคุณยายต้องดูแลหลานกี่คนครับตอนนี้
ตอนนี้ดูจริงๆน่ะ2 คน
ซึ่งคนหนึ่งเนี่ยก็อยู่ในวัยเรียน
ใช่
ส่วนอีกคนหนึ่งนี่
ค่ะค่ะ
ได้เรียนอยู่ไหมฮะหรือว่า
ไม่ได้เรียนค่ะเพิ่งจะได้ทำงาน
แต่ว่าก็ยังต้อง ดูแลอยู่ดีนะครับ
ใช่ค่ะ
หลานสองคนก็ทำงานคนหนึ่งทำมั่งไม่ได้ทำมั่งเรียนหนังสือคนหนึ่งเลี้ยงหลานไปอย่างนี้เนี่ยมันน่ารักหลานมากเลยก็แล้วกันหนักเอาเบาสู้ทุกอย่าง
ถ้าเราท้อไปนะ แล้วหลานจะอยู่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไงคือว่าเพื่อให้หลานอยู่รอดได้กินได้ใช้ หลานมันโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยให้มันช่วยตัวมันเอง และเราก็สอนสั่งมันไปว่ายายลำบากลำบนเนี่ยเพราะพวกหนูนะอดมื้อกินมื้อจริงๆ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจ
คุณยายเจ๋อเนี่ยทำให้ผมเห็นว่า คุณยายเนี่ยเป็นนักสู้ คุณยายต้องดูแลหลานๆอีก2คนรวมถึงตัวคุณยายเองด้วย
ใช่ค่ะ
ผมประทับใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณยายนะครับ
ค่ะ
ขอให้คุณยายสู้ๆ
ค่ะ
แล้วก็ทีมงานรายการขอเพียงแค่เขียนมา
ค่ะ
The Mailbox
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณยายนะครับ
ค่ะค่ะ
ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งนะครับ และทำให้คุณยายเนี่ยสมสิ่งที่หวังไว้นะครับก็คือคุณยายอยากจะปลดหนี้อยากจะไม่ต้องอยู่ในวังวนตรงนี้แล้ว
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ ใช่
นะครับ
ค่ะ
เราเป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณมากนะคะที่มาช่วยยายเจ๋อที่เมตตาช่วยเหลือยายเจ๋อนะขอให้ทุกท่านผลบุญที่ท่านทำช่วยเข้ามาเนี่ยก็ขอให้เข้าสู่ครอบครัวลูกหลานมีความสุขความเจริญ
ขอบคุณนะครับ ครับ
ค่ะ
และคนที่เป็นนักสู้แบบนี้นะครับ ทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox นะครับ มอบเงินสนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคุณยายเจ๋อนะครับจำนวน 10,000 บาทครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
คุณยายครับ เงินจำนวน 10,000 บาทนี้คุณยายตั้งใจจะไปทำอะไรครับ
จะใช้หนี้ปลดหนี้เขามั่งค่ะแล้วก็จะเก็บเป็นทุนของน้ำหวานให้ไปเรียนหนังสือเป็นทุนขายของก็ดูแลตัวเองด้วยค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากส่งกำลังใจนะครับให้กับคุณยายเจ๋อนะครับ สามารถส่งกำลังใจมาได้ที่เลขบัญชีที่อยู่บนหน้าจอนี้ครับอย่างน้อยนะครับเป็นกำลังใจให้กับคุณยายเจ๋อได้มีชีวิตสู้ต่อไปนะครับ เพราะว่าคุณยายเจ๋อเนี่ยยังมีหลานที่ต้องดูแลคนนึงเนี่ยอยู่ในวัยเรียนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นทุนการศึกษาให้กับน้องได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับคุณยายเจ๋อเก็บไว้รักษาตัวเอง
ค่ะ
เพราะว่าคุณยายเจ๋อเนี่ยก็มีหลายโรครุมเร้าเช่นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับใครนะครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับแถวแจ้งวัฒนะ 10 นะครับชุมชนมีสุข 3/1 ตรงข้ามกับเซเว่นนะครับจะเจอร้านขายกล้วยทอดมันทอดนะของคุณยายเจ๋ออย่าลืมครับแวะไปอุดหนุนนะครับเพราะว่าผมชิมแล้วรสชาติอร่อยมากๆนะครับไปอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนคุณยายเจ๋อเยอะๆนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่ทำให้เราได้มาเจอนักสู้ทั่วประเทศแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ CP และ CP Realty Link ด้วยครับสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวของคนทำมาหากินสู้ชีวิตที่คุณเห็นและอยากบอกต่อนะครับสามารถเขียนส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาได้ที่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปน15 ปนสปากเกร็ด11120 นะครับหรือว่าทาง Facebook Fanpage ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อกลับมาด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับผมขอฝากข้อคิดไว้1ข้อครับล้มก็แค่ลุกไม่มีความสุขก็แค่ยิ้มครับขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริต ขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคม ขอเพียงแค่เขียนมาครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 ยังคงระบาดอยู่นะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ออกไปข้างนอก หน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเอภัทรบุตรนะครับ แล้วก็คุณยายเจ๋อต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งทาง Nation TV ช่อง 22 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ยายเจ๋อขอบคุณทีมงานทุกท่านที่มาช่วยเหลือยายเจ๋อ ยายปลาบปลื้มทุกท่านขอขอบคุณอย่างสูงด้วยใจยายจะสู้เพื่อตัวเองและสู้เพื่อหลาน ละเอียดสีแสง
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
ร้านเนี่ยโอ้โหผมเห็นไม่ได้มีแค่ไก่
ใช่ค่ะ มีเกี๊ยวไข่แล้วเกี๊ยวเปล่าจ้ะ สามารถเอามายำได้ค่ะ
ตรงนี้เป็นราชภัฏนครปฐมด้วย
มหาลัยราชภัฏนครปฐมจ้ะ ใช่
ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใคร
เด็กนักศึกษานี่แหละค่ะ
ลูกของพี่กุ้งทำงาน
น้องรับจ้างร้านน้ำอยู่ค่ะ น้องไม่ได้ทำทุกวัน ตอนนี้น้องอยู่ม.5 แล้วพี่ให้
ขึ้นกำลังขึ้นม.5
drop
แล้วก็ให้หยุดไว้
ใช่ค่ะ เพราะฐานะทางบ้านไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็มีแม่ 72 แกเป็นเบาหวานขึ้นตา แล้วก็มีลูกคนเล็ก 3 ขวบ เป็นทาลัสซีเมียตับโต ต้องให้เลือดทุกเดือน น้องเขาคิดเอง น้องเขาบอกว่า
อันนี้คือลูกสาวเป็นคนเสนอเองเลย
ใช่ใช่นี่คิดเลยใช่เขาบอกว่าถ้ามันไม่ไหว
ครับ
เขาก็ไม่เรียนแล้ว